เอาใส่ใส่
เก้าขีดแล้วเนาะ
มาจวดนำกันพี่น้องจวดจวด บ่าวอุดรพากินมานี่
นี่เว้ย
บ่าวอุดรผ้าแซบ
บ่าวอุดรพาแซ่บ
ผ้าแซบผ้านัว
เดินทางมาจากเปื่อยขาว
แมนบ่ได้จวดเฮิงเลยพี่น้องเอ้ยสองสามเดือนแหละ
บ่ได้จวดถึง เจ้า
สุกเก่า
จวดหมู
กำลังสิจวด
เอาแม่ตับมัน
หมูลาดบ้านเฮาบ่แม่นหมูพันธุ์เนาะพี่น้อง
หมูหลาดหมูจีดหมูหมักกระโดน
เอามากระโดน มาอยู่ เถียงเสียคาน มากินซุ่มเซียวน้ำเสียคานมาเนี่ย เสียสิงแน่มาน้ำกัน
บ่เห็นดอกมุก
ไม่หรอก
นี่ให้พักนี่
ไปปลูกมันก็ได้บ๊ายบาย
ร้านชาวนี่
พักเงาไป พักกันนั่งขวดใส่กันแม่นนะเลย
มา เขามาจวดไว้สิง มาจวดจวดจวดแม่หยังตัวเอาหมากยังมาน่ะ
ข้อ
หมากข้อครับสิมากินใส่กันกับหมูพี่น้อง
หาอยากเลยได้ขออย่าง
โอ้โต
แซ่บ
เสียบหลายพี่น้องคักหลาย
เอาไว้เขาไปโลกท่านน่ะ
นี่
นี่พ่อยิงตับมัน
ตับมันพี่น้องตับหมู ลวกในจักหน่อย
ลวกแล้วนั่น
เบิ่งเบาอุดร
มาถูกมา
บ่ได้ผักเอ้ยกมังม่วงยังตายอยู่เบิ่งมังมี่ว่าเพชรยัง
ใส่ปอด
แม่นแล้วนะบางมีเพชรตัวตายเบิดสวน
ตายอยู่นะ ไอ้กี้ห่วยเนาะ
บาดอน
ยังผักนี่เนาะ
จวดให้พี่น้องเบิ่งแซ่บๆจักบาทบ่
เอามาชิงผลเรานะ
เอา
เอาน้ำมึงนะจวดนะ
ซกเล็กเพิ่นย่อ
มันมันอยากเบิดแหละ
ซ้ำใส่รถพี่น้อง
นี่ดิ
เดี๋ยวเว้ยตัวนี้ดิ
อันนี้ดิ
ลองลองเบิ่ง
เอาลงนี่บ่
ลงเลย
เออ
ตัวนี้บ่ยิง
จวด
เออให้เธอสดเบิ่ง
โอ้
ให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี
คือมาขักแต่เนาะ
เอานี่
เอฟ ซี ยังคือฮอดหลายอยู่เพิ่นว่า คือเดือนตอนกินสมอยู่เถียงนาเสียกรรม
บ่อุดร
สดคำใหญ่ๆเบิ่ง
มันมีเลือดน้ำตัวนี้แห้งคักผสมแล้วอืม
ซกเล็ก ซกเล็กหมู
สวด
อ้าวโต ไปได้เบาคักบ่
ครับครับ ตัวนี้ คุยมัน หำ
เว้ยเว้ยเอายังใส่
หำค่อยมัน
ยิงเอายังใส่นี่น้ำต้ม
กินอยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้อง
เอาตอนมาใส่อยู่บ่
ฮะ อย่าง
กินซกเล็ก
น้ำต้มแล้วเวทเลย
เบาดอนปลาแซ่บ
จังหวะเนี่ย
ฮะ
จุ่มเลย
ครับ
เหลือจะจุ่มนี่บ่
กินน้ำกัน
ครับ
มาเว้ยทำมา
กินอยู่เถียงเสียคานมานี่
ขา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 
ผมมขอบใจทั้งเสียคาน
จุ่มบ่เอาเอามาต้มซื่อๆได้เอามาใส่ซื่อได้บ่
ฮะ กินหมูกินหมูบ่ผักได้
กินหมู
บ่
บ่าวดอนเพิ่นมาเยี่ยมยาม
เอาอย่างจังมัน
กับ
มาเยี่ยมน้ำมาเยี่ยมน้ำได้
ไปจุ่มมันนะอย่างมันจะ
ย่างเอาบ่
เช็ดน้ำนั่น
เจ้า กับบ่าวสิงห์ทอง
แล้วจะตัวว่าแล้วเว้ย
บ่าวสิงห์ทองบ่เว้ย ก็มาเยี่ยมมายาม
สิงทองคานทองดอนทองมันมีแต่น้ำน้ำคุณทอง
การทองดอนทอง บ่มีหยังเพิ่นหมูพี่น้องนี่
อืม
เห็นขาเลย
สดสด
สดๆให้พี่น้องเบิ่งกินจวดจวดน้ำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไรเฮ้ย
กินใส่มันเลยบั่นเว้ยกินใส่มันได้บั่น
อ่ะ
ใส่มันบ่
เอาตับมันเฮ้ย
ตับมัน
ตับหมูมันตับมันนะ
ตับมันเป็นซอยเป็นตอน ทั้งเสียคาน
ตัวที่ย่างบ่เว้ยบั่นเว้ย
อยากรู้แล้วเนาะ
กินอยู่ไฮ่อยู่หน้าแบบแซ่บๆพี่น้อง
ปรุงนะหมอจะไปลวกไปเรียกนะย่างกินค
เธอเอาซ่า
เบิ่งทาง
อย่าง
มาเฮาก็อันนั้นได้เฮาเลย
ก็แล้วค่อยย่าง
เบา
บ่ได้เฮา
เบาสิงห์ทองเพิ่นจวดให้พี่น้องเบิ่งกินเต็มคาราเบลเลย
ก็อะไร พ่อพ่อไปต้มไปเต็มยังดิ
น้ำนะเปิดมาเปิด
เออเด้อ แซ่บหลาย นี่จวดตับมันนี่เบิ่ง อืม แซ่บหลาย เป็นไดบ่าวอุดรอิ่มแล้วบ่คือนั่งเฉยอยู่
ย่างไหน ย่าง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 จังหน่อย
ยังคือบ่กินนะ
เอาเอาตอนขามันให้พี่น้องเบิ่งดูบ่าวจักตอนหนึ่งเอาเต็มๆคาราเบลเบิ่งดูอันเอ็ดคำใหญ่ๆเบิ่งดูคำหนึ่งขอคำเดียว
เอาไป
เต็มเต็มเนาะ
เจ้า
กินกันดูลองดู
เต็มเต็มเนาะ
กินแบบบ่าวเฒ่าเบิ่งดู
ลองดูจับบาด
เอาต้อง เอาสิ่งชดๆไปแล้วนี่
กินสดๆปาดเอาคำใหญ่ๆ ขอเบิ่งคำเดียวพี่น้อง เต็มคาราเบลเบิ่ง บ่าวดอนเบิ่งบ่าวอุดร
โทรศัพท์พอบ่มาดู
แค้นได้
มามามา
<laughs> มันแต่จะออก
เอา
เอฟซี
ลองเบิ่งพี่น้อง
หลายแค้นได้
คักอีหลีเว้ย
กินให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งคำ
คำแสบๆแจวแจวบี
แซ่บๆ แอล บี
เอาไปพักกัน
เออบ่ต้อง
อ๋อโทษพี่น้องผักยังใส่บาทเนี่ย ผักมะข้อพี่น้องใบมะข้อเลยใส่
ครับเกลือมาคอ
อ่าเสียบหลายเสียบหลาย
สุดยอด
กินได้ไม่ทุนดิ
เอามาเสียทุน
กินแล้วเว้ยพอแล้ว
เอา
ในคลิปเลยบ้านนี้
ได้คลิปแล้วพี่น้อง ฝากชำนี้ก่อนพี่น้องทั้งสองคนบ้านนอกก็บ่มีหยังฝากกินน้ำเพิ่นก่อนยัน
เมื่อก่อน
ทั้งบ่าวสิงห์ทองเพิ่นสิกินปลา
คอยออกมาหน้านะบ่าว
เอาชำนี้ก่อนพี่น้อง